สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักด้วยนะคะ วันนี้อยู่กันกี่คนเนาะ คุณครูจูกำลังทำคลิปวิดีโอนะคะ สอนเด็กๆนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวขอทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ ว่าเราทำเฉพาะภาษาอังกฤษวันละ1คำเท่านั้นนะคะ คืออันนี้เราจะไม่ได้ใช้หนังสือนะคะ เพราะหนังสือส่วนมากจะใช้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ที่เราจะเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ ผู้ปกครองที่เข้ามาชมแล้วนะคะ บางคนอาจจะยังไม่ได้อ่านนะคะ ที่คุณครู ส่งเข้าไปหรือว่าเข้ามาทีหลังแล้วไม่เห็นข้อความนะคะ คุณครู ขออนุญาตบอกนิดนึงนะคะ ว่าเราจะไม่ใช้หนังสือนะคะ เราจะ เรียนภาษาอังกฤษแค่วันละ1คำช่วงรอโควิดนะคะ คุณครูนะคะ ชื่อคุณครูจุฑามาศวรจิตนะคะ หรือว่าคุณครูจูนะคะ เวลามีเด็กๆบางคนที่อนุบาล2เขาตั้งฉายาให้คุณครูเขาบอกว่าคุณครูจูเป็นคุณครูสายโหด <laughs> คุณครูดุนะคะ แล้วก็ต้องดุนะคะ เพราะว่าการที่จะส่งต่อเด็กๆขึ้นป.1 นะคะ เด็กๆก็ต้องเขียนหนังสือได้นะคะ บางคนอ่านออกแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าเราอย่าเพิ่งเร่งเด็กๆนะคะ ให้เขียนหนังสือนะคะ หรือว่าอ่านออกนะคะ บางคนว่าโอ้ลูกฉันอ่านไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ใช่จุดตรงนั้นนะคะ คือเด็กๆเขาจะยังไม่ไปถึงตรงนั้นแล้วค่ะ คืออนุบาล3เนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมที่เขาจะขึ้นไปสู่ชั้นป.1 นะคะ อย่างมีคุณภาพนะคะ วันนี้คุณครูจูมากับ background หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านคุณครูจูเองเนี่ยนะคะ เสียงอาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นที่เปิดนะคะ เปิดโล่งนะคะ หน้าบ้านก็จะมีต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ นี้จะเป็นข้างหลังนี่เป็นต้นเศรษฐีนะ ออกดอกแล้วด้วยนะคะ เนี่ยครูจูจะรวยแล้ว จะเป็นเศรษฐีแล้วนะคะ <laughs> หนังสือทั้งหมดนะคะ จะมี 12 เล่มนะคะ 12 เล่มต่อ ทั้งปีเลยนะคะ ทั้งปีเลย ถ้าเทอมที่1นี้จะมีประมาณ 9 เล่มนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนังสือของลูกชายคุณครูจูเองนะคะ ที่เขาเรียนจบไป อันนี้ครูจะใช้คำศัพท์ในนี้นะคะ มาสอนนะคะ ใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษในนี้นะคะ มาสอนเด็กๆนะคะ อันนี้เป็นเล่มเดิม เล่มเก่าของลูกชายคุณครูที่สอนนะคะ ซึ่งปีนี้คุณครูได้เปลี่ยนหนังสือนะคะ คุณครูใช้ของสสรนะคะ อันนี้รูปภาพชัดมาก ตัวหนังสือโตมากนะคะ มีแบบฝึกหัดเยอะ สีสันสวยงามนะคะ คือได้ประสบการณ์มาจากที่ลูกชายเนี่ยค่ะ ลูกชายเรียนเล่มนี้แล้วก็รู้สึกว่าเราเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีนะคะ อยากเอามาใช้กับเด็กๆรุ่นนี้นะคะ คุณครูจูก็เลยขอเปลี่ยนหนังสือนะคะ ขอเปลี่ยนหมดเลยทั้งอนุบาล 1 2 3 ว่าขอใช้ของสสรนะคะ นะ 12 เล่ม แล้วก็เด็กๆจะไม่ต้องเขียนเยอะนะคะ ไม่ต้องไปเขียนมาก การบ้านก็จะไม่เยอะด้วยนะคะ คำศัพท์แรกที่เราจะเรียนในวันนี้ ง่ายมากนะคะ อันนี้ ในนี้นะคะ จะมี A B C ไล่ไปเรื่อยๆนะคะคำศัพท์แรกของเราก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัว A เนี่ยค่ะนะ the first letter ตัวนี้ก็คือ A นะคะ A A ant มดใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะรู้จักมดใช่ไหมนี่คุณครูจูมีรูปภาพให้ดูนะคะ Ant A N T Ant มดเป็นแถวแนวยาวใช่ไหมคะมดนี่ส่วนประกอบของมดต่างๆเลย มีมดตัวจริงด้วยนะคะ รูปภาพจริง มดตัวการ์ตูนก็มีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปลงไปให้เด็กๆได้ดูนะคะ ในไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะนะบางทีส่งในไลน์เนี่ย คลิปที่คุณครูส่งในไลน์อาจจะไม่ยาวนะคะ เพราะว่าบางทีมันส่งไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นหลายๆช็อตส่งให้แล้วกัน แล้วก็บันทึกคลิปไว้นะคะเดี๋ยวนี้เราจะเรียนคำว่า ant เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ant มีตัวอะไรบ้างเอ่ย